วันนี้เราจะเดินทางไปตันหยงมัดนะครับทุกคน แวะเติมน้ำมันก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของก่อนนะครับคนเดียว แล้วก็จะไปซ่อมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะขับไปตันหยงมัด เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีอะไรที่ตันหยงมัดนะครับทุกคนไป นี่นะครับตอนนี้เรามาเช็ค รถเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราก็จะไปนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตันหยงมัดว่าจะมีอะไร ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ยี่งอนะครับ นี่ เราจะเดินทางไปตันหยงมัดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วงเวียนยี่งอ ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่ตันหยงมัดดีกว่านะครับทุกคน ใกล้ถึงแล้วนะครับตันหยงมัดนี่
Miski yang harum, wangi kasturi, lukisan syurga.
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นโรงพักของระเงะนะครับตันหยงมัด เราข้างๆก็จะเป็นโรงพยาบาลตันหยงมัดนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปกันต่อนะครับข้างหน้า เขาจะให้อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ด่าน ทหารพราน โอ้มีด่านนะ ดู
Berikan
ถึงหอนาฬิกาแล้วนะครับตันหยงมัดแล้วก็เลี้ยว ขวาไป เลี้ยวขวาไปนะครับทุกคนแล้วก็จะเข้าในตัวเมืองของตันหยงมัดนะครับ
มันเลี้ยวซ้ายหน่อยแต่แม่
นี่
เลี้ยวขวาเลย
ตรงนี้ก็จะเป็น ถนน เส้นทางรถไฟนะครับ อ๋อนี่นะ วัดจะโดนเลยครับไม่โดน
ออกไปแล้วไปเลี้ยวนะ ขวาได้
นี่นะครับทุกคน
ไปเลย
ตรงนี้ก็จะเป็น สถานีรถไฟนะครับตันหยงมัด เดี๋ยวเราจะเลี้ยว
คนเยอะมากสถานีรถไฟ
เลี้ยวขวาไปนะครับทุกคน เข้าตัวเมือง วงเวียนลองกองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ เข้าในฝั่งนี้ เข้าตลาดนี่นะครับ วันนี้ก็มีตลาดเช้าอย่างเดียวนะครับไม่มีตลาดนัดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราแวะไปหา แวะไปหาพี่ พี่สาวก่อนนะครับว่าแกอยู่บ้านไหมนะครับเดี๋ยวเราไปหาแกก่อน ถึงบ้านแกแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าแกอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปเข้าบ้านแกก่อน ของแกมีกล้องวงจรนะครับทุกคน เนี่ยรถยนต์อยู่ตรงนี้ นู่นอยู่หน้าบ้านเนี่ย แกเห็นนะเปล่าต้องมีกล้องอยู่ อ้าว ร้านปิดนะครับทุกคน มาทางไกลร้านปิด เดี๋ยวเราไปเดินตลาดดีกว่าไปเถอะ ตอนนี้เราแวะที่ร้าน ลูกชิ้นนะครับไส้กรอกอะไรนะเดี๋ยวเราหา ไม่มีแล้ว มีนิดเดียว ซอสไม่มีอ่ะ ซอสไม่มีนะครับตอนนี้เราหาของนะครับแวะร้านตะกี้เราบอกว่าจะเข้าในตลาดนะครับเราไปวนแล้วแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ตลาดเขาวายหมดแล้วนะครับ เราก็เลยแวะมาซื้อลูกชิ้น สิ่งของที่เราจะต้องใช้นะครับ ไปเดี๋ยวเรา จะไป ดูสิ่งของอื่นอีกนะครับ หรือไม่ก็จะกลับบ้านแล้วก็ไปทำของนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปนราธิวาสนะครับเนื่องจากว่าของที่เราจะเอานั้นไม่มีที่ตันหยงมัสนะครับแล้วก็ตลาดมันก็วายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปนราธิวาสนะครับไปตามเราไปดีกว่านะครับว่าจะมีของที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะครับที่นราธิวาสไประหว่างที่เรา กำลังจะไปนราธิวาสเราก็เหลือบไปเห็นร้านนะครับ นี่มีบิ๊กซีใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวเราแวะไปดูก่อนว่าจะมีของอะไรหรือเปล่า ของที่เราต้องการมันจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคนอู้ของเยอะอยู่นะครับ ได้อยู่นะ เดี๋ยวแวะดูก่อนว่าจะมีของที่เราจะเอาหรือเปล่า มีไหม ไม่มี ร้านใหญ่มากนะครับทุกคน แต่ก็ไม่มีของที่เราอยากจะได้นะครับ เป็นซอสพวกนี้นะครับ
แยมสตรอเบอรี่อะไรมีไหมคะ แยม
ไม่มี
มีร้านแนะนำไหม มีร้านแนะนำไหมคะ Ada tak yam? Ada ada ada.
หายาก อาจจะเซเว่นโอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคงั้นเสกอะไป เราก็คงต้องไปนาราอยู่ดีนะครับทุกคนเนื่องจากว่าของมันไม่มี ไปเจอนาราดีกว่า คือตะกี้ที่เราเข้าไปนะครับมันไม่มีของนะครับเดี๋ยวเรายังไงกันเราก็ต้องไปนราธิวาสนะครับเนื่องจากว่าของไม่มี ร้านใหญ่จริงนะครับแต่ว่าเขาไม่มีของขายนะครับทุกคน เขามองกันเต็มเลยนี่คิดว่าเราทำอะไรนะครับทุกคนแต่ของมันไม่มีนะครับทุกคนไป ตอนนี้เราอยู่ที่ลำพูนะครับ เราจะตรงไปเข้านารานะครับทุกคน อีกประมาณสักสิบกว่านาทีก็ถึงนารา ก็จะไปวนดูของที่เราอยากจะได้นะครับ ว่ามีหรือเปล่า ไปเจอที่ร้านกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนผมมาสะดุด อย่างหนึ่งนะครับ นี่ ดู เห็นป่ะ ห้ามลองสินค้านะครับ ทุกคนดู เต็มเลยเคียน เอ้ย นี่นะครับ
นี่ไปใส่กล้องได้ไหม เด้อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสิบบาทนะครับ ร้านกะอามีนานะครับ คนดังนะครับ เดี๋ยวเรา เดินดูรอบๆ ถ่ายเล่นๆนะครับ ดู สิ่งของเยอะอยู่นะครับ ใครที่อยากได้ของฝากนะครับ แวะร้านนี้ได้เลยนะครับ มีสิ่งของมากมายนะครับ ให้เราเลือก ได้หลากหลายด้วยนะครับ มีแอร์ สบาย เข้ามาตากแอร์ก็ได้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเลือกของดีกว่า จะมีของเยอะแยะเลยนะครับ ของฝากอะไรที่ใครที่มาแบบ นาราอย่างนี้อยากได้ของฝากก็ ไปเข้าที่ร้านได้เลยนะครับทุกคน
แบบนี้อ่ะให้เป็นดาว เฮ้ยมีแหวนแบบนี้ด้วย
ซื้อ แบบไหนก็ได้
นี่มันชอบนี่แบบนี้มันอยากจะได้มาก
ซื้อให้น้องนะ ไปไปจ่ายได้ไหม
สีนี้
เออ
เป็นรูปดาวมีไหม
เวนอ่ะ
นี่ดาวไหม
เออเอาอ่ะแบบนั้น
อันนี้อะไรวะ
โอ้ดีนะ ไปจ่ายตังค์
เราไม่มีคนอยู่อ่ะ
หนัว จ่ายตังค์ครับ มาแล้ว เธอ มาแล้วจ่ายตังค์ ได้ของมาแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกดู ว้าว อุ้ย นี่นะครับร้านดีมาก ใครที่มาแล้วก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ดูสินค้า ทุกอย่างสิบบาทนะครับทุกคน นี่ พิกัดอยู่ที่นารานะครับทุกคน บายพาสนะครับ โอเคเดี๋ยวเราแวะไปซื้อที่ร้านอีกร้านหนึ่งนะครับที่เราอยากจะได้สินค้าที่เราอยากจะได้นะครับของนะ ตอนนี้ก็ถึงร้านอีกที่หนึ่งที่เราแวะจะซื้อนะครับนี่นาราแพ็คกิ้งเบเกอรี่นะครับนี่ตรงนี้ร้านแพ็คกิ้งนะครับ จะมี อะไรเดี๋ยวเราไปดูก่อนครับมีไหมที่เราอยากจะได้ มีไหมเธอ นี่ของเยอะอยู่นะครับทุกคน นี่หลายล็อก มีของเยอะอยู่นะครับทุกคน อยากได้อะไรก็สามารถ มาหาตรงนี้ได้นะครับทุกคน นี่ เข้าไปข้างในก่อน อุ้ยของเยอะอ่ะ ของเยอะของ หาของก่อนนะครับทุกคน นี่ เต็มไปหมดเลย ไหนแล้ว เอาหาย แล้วเดี๋ยวเราไปเลือกของกันดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้ก็เจอของที่เราอยากจะได้แล้วนะครับทุกคนนี่ โอ้ มีเยอะเลยนะครับ เครื่องทำเค้ก ที่เราหาอยู่นะครับทุกคนเจอแล้ว เย่เยี่ยม เรามาถึงนราธิวาสนะครับสุดท้ายก็เจอ เดี๋ยวเราเลือก สินค้าก่อนนะครับทุกคนที่เราอยากจะได้นะครับ เราจะซื้อแล้วก็ยังไงก็ ค่อยว่ากันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ของที่เราอยากจะได้นะครับทุกคน
เอายี่ห้อนี้เลย
เดี๋ยวเรา เราจะกลับบ้านแล้วก็
อุ้ยถุงละเก้าสิบห้าบาทเลย
ไปทำนะครับ ของที่เราอยากจะทำนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องยาวีทัวร์ด้วยนะครับสวัสดี